สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าจะระบุตำแหน่งของภาพที่เราถ่ายเนี่ยทำยังไงรวมไปจนถึงการส่งภาพไปให้คนอื่นเขาแล้วมันยังระบุตำแหน่งในภาพเอาไว้เนี่ยทำยังไงความแม่นยำแค่ไหน จะอะไรยังไงมาเข้าทีละคำถามทีละประเด็นแล้วจะตั้งค่าไงในกล้องก่อนอันนี้เราอยู่ใน Moto G20 ในเครื่องคุณก็มีนะมี ดูเทียบเคียงเอาแต่พี่ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกนะเราทำไงล่ะเราก็เข้าไปในกล้องก่อนสิเราต้องไปตั้งค่านะ เปิดกล้องขึ้นมา หลังจากนั้นเมื่อเปิดกล้องแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ตั้งค่าเลยพี่ตรงฟันเฟืองตรงนี้นี่กดฟันเฟืองเสร็จแล้วเราก็จะเห็นคำว่าบันทึกตำแหน่งอยู่นี่เปิดขึ้นมาให้เป็นสีเหลืองส้มๆอย่างนี้ขึ้นมา ปกติเวลาใช้งานนะพี่นะพี่ต้องเปิด location ด้วยเปิดการระบุตำแหน่งโดยลูดจากข้างหน้าจอข้างบนพี่ลงมาเนี่ยนะนี่ลูดลงมาเดี๋ยวมาลงมาแล้วพี่ก็จะเห็นคำว่าตำแหน่งเห็นไหมเนี่ยตำแหน่งอยู่ตรงนี้นี่โอเคไหมพี่ต้องเปิดขึ้นมานะไม่เปิดไม่ระบุไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายก็ต้องเปิดโอเคมาโอ้อยู่เดี๋ยวกล้องเปิดถ่ายก่อน เมื่อมาที่กล้องแล้วเราก็กดถ่ายลงไปแชะเนี่ยนะเมื่อถ่ายแล้วเราจะ เห็นว่าภาพเนี่ยมันจะระบุตำแหน่งเนี่ยนะ <coughs> ไปดูที่ไหนได้บ้างใน Moto G20 เนี่ยดูได้2ที่นะพี่เข้าไปในตัวจัดการไฟล์หรือไปใน Gallery Go ต้องไปโหลดมาโอเคไหมเอาอย่างแรกก่อน เพื่อให้ดูว่าแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน ดูว่ายังไงเมื่อเข้าไปในจัดการไฟล์ก่อนละกันไม่ได้เข้าไปในจัดการไฟล์ปั๊บเราก็ไปที่คาเมล่าสินี่ที่เรากล้องที่เราถ่ายเนาะเราถ่ายรูปขึ้นมากดลงไปบนรูปนะเราก็จะเห็นนี่เป็นเครื่องหมาย question mark ตรงนี้หรือไม่ก็คำว่ารายละเอียดของภาพในเครื่องพี่ไปหาเอาอาจจะอยู่ตรงจุด3จุดมุมบนก็ได้หาดูรายละเอียดของภาพกดลงไป คุณก็จะเห็นว่ามันมีคำว่าพิกัดแผนที่อยู่โอเคไหม อยากจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนก็ เอานิ้วกดแช่ลงไปโอเคไหมกดแช่ลงไปมันก็จะคัดลอก พิกัดนี้ขึ้นมาพิกัดนี้มันเป็นเส้นลุ้งเส้นแวงในแผนที่โอเคนะแล้วมันจะไปดูที่ไหนล่ะ <laughs> คัดลอกก็ต้องไปดูในแผนที่สิพี่นะเราก็เข้าไปในแผนที่สิต้องเปิดแมปแผนที่ของ Google เขานี่แหละขึ้นมากดลงไปหลังจากนั้นเราก็ไปกดนี่ช่องค้นหากดแช่เอาไว้นี่กดแช่จึ๊กมันจะขึ้นคำว่าวางไหมโอเคในแป้นพิมพ์เราก็จะมี มีให้วางได้เลยนะไอ้ตรงเนี้ยวางได้เลยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยกดจึ๊กก็วางได้เลยหรือกดแช่ไว้ก็ได้อ่ะกดแช่อีกทีหนึ่งก็จะขึ้นคำว่าวางอยู่ที่มุมนี่เนี่ยเห็นไหมตรงนี้นี่กดแช่กดวางตึกมันก็วางโอเคไหมบนแป้นพิมพ์ก็จะมีเลนค้นหามุมขวาด้านล่างนี่นะพี่นะกดค้นหาจึก มันก็จะบอกพิกัดและตำแหน่งตรงนี้นี่เห็นไหมมันก็จะบอกนี่แบบต้องบอกเลยว่า <coughs> ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ <laughs> ทำไมไม่บอกไม่ค่อยแม่นยำ พี่ไปลองทดสอบในเครื่องพี่นะเอาอีกอันก็ได้เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไปในแกลเลอรี่เนี่ยนะแกลเลอรี่เนี่ยเมื่อเข้าไปในแกลเลอรี่แล้วเราไปกดที่ไฟล์ภาพเนี่ยนะ กดที่ไฟล์ภาพ แล้วเราก็ไปกดที่จุด3จุดมุมบนด้านขวาตรงนี้เขาก็จะเห็นคำว่าข้อมูลอันเนี้ยเป็นข้อมูลของไฟล์ภาพโอเคไหมกดลงไป เราก็จะเห็นเรื่องการระบุตำแหน่งอยู่ตรงนี้นี่แต่มันไม่บอกเส้นลุงเส้นแหวงละงวดนี้นะ อันนี้เราจะดูยังไงล่ะเราก็ต้องกดนี่เขาบอกว่าต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะพี่เวลาดูเนี่ยนะเมื่อกี้เปิดแผนที่พี่ก็ต้องเปิดเน็ตนะไม่เปิดเน็ตดูไม่ได้ เรื่องมันต้องเปิดเน็ตมากดจึ๊กลงไปมันก็จะเปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วมันก็บอกว่าเราอยู่ในบ้านเลขที่ที่เท่าไหร่ดูสิ location เรายังมั่วไปหมดเลย <coughs> มันไม่ตรงอ่ะเอาง่ายๆพูดกันตรงๆคือมันไม่ตรง มัน ไม่เป๊ะๆมันไม่แม่นยำขนาดนี้เปิดการระบุตำแหน่งเปิด location GPS ไว้ นานแล้วมันก็ยัง ไม่ตรงอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งาน <coughs> มันก็คงได้คร่าวๆในอนาคตที่เราฝันว่าโอ้ยมันอาจจะเป็นวัตถุพยานในอนาคตได้ว่าเราถ่ายในสถานที่นี้มันเป็นพยานได้ว่าคนคนนี้ในสถานที่นี้มาในเวลานี้มาขโมยของของอะไรเงี้ยอันนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ในชั้นศาลก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันไม่แม่นนี่หว่านี่อย่างหนึ่งไอ้ มาให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ยมันบอกบ้านเลขที่เลยเห็นไหมนะบอกบ้านเลขที่นะผลปรากฏ ไฟล์ภาพนะ เวลาเราส่งไปให้คนอื่นแล้วจะให้ระบุ location แบบนี้ในแผนที่คือระบุตำแหน่งแบบนี้ในแผนที่เนี่ย คุณจะต้องส่งผ่าน LINE ไม่ได้ผ่าน LINE ไม่ได้ ส่งผ่านไลน์มันจะไม่ระบุทำไมอ่ะ ส่งผ่านไลน์มันจะระบุตำแหน่งจะหายไปด้วยเหตุผลคือไลน์จะแปลงไฟล์ภาพของคุณให้มันมีขนาดเล็กลงเพื่ออะไรเพื่อประหยัดเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ใช่คุณโอ้โหส่งเต็มรูปแบบเลย ไม่ไหวพื้นที่ในอินเทอร์เน็ตเขาต้องใช้มากเหลือเกินเพราะมีคนใช้เป็นล้านคนนี่โอ้โหพี่เอ้ยเซิร์ฟเวอร์มันต้องมโหฬารขนาดไหนขนาดปัจจุบันนี้ก็มโหฬารมากแล้วเนอะ เพราะฉะนั้น ส่งผ่านไลน์ส่งผ่าน Facebook จะใช้ไม่ได้เลยมัน จะ แปลงไฟล์ภาพคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งแล้วไฟล์ภาพยังเป็นไฟล์ภาพดั้งเดิมคุณจะต้องส่งผ่านอีเมลโอเคไหมคุณต้องมีอีเมลของฝั่งตรงข้ามของคนที่คุณรู้จักที่อยากจะส่งให้เขาบอกเขาเอาอีเมลมาเราส่งไปทางอีเมลเขาโหลดมาจะเห็นโอเคไหมผมส่งไฟล์ภาพไปในอีเมลแล้วโหลดลงมาแล้วไปดูในเครื่อง Poco 3 เกิดอะไรขึ้น ไปดู Poco M3 เกิดอะไรขึ้นเราก็ลองมาดูเราก็โหลดมาให้ดู ย้อนกลับมานิดนึง โหลดมาให้ดูอันนี้ไฟล์ภาพนะ capture หน้าจอมาให้ดูว่าเรา เขาเรียกอะไรแตะนิดนึงพี่โอเค เราไปดูในเครื่องเสี่ยวหมี่หรือ Poco เนี่ยนะเราก็ไปดูตรงคำไอ้ตัวนี้นี่จุดตรงนี้กดจุดตรงนี้นะแล้วมันก็จะปรากฏคำว่า รายละเอียดของภาพโอเคไหมเมื่อเรากดดูในรายละเอียดของภาพปั๊บเนี่ย ผลปรากฏเนี่ยนะ บ้านเลขที่คนละบ้านเลยแถมไปลาดปลาเค้าเลย <laughs> คือ พี่เดี๋ยวนะ ไฟล์ภาพเดียวกันอยู่ในเครื่อง Moto G20 ยังดูใกล้เคียงแต่พอเราส่งไปให้คนอื่นเขาอ้าวพี่มัน location มันคนละ location ละ ในเครื่องบางยี่ห้ออ่านสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ มันไม่แม่นยำ สิ่งที่สองที่อยากให้ดูก็คือ ในเครื่อง Pure Android มันไม่บอกแบบนี้มันไม่บอกบ้านเลขที่แบบนี้ มันต้องไปกดดูในแผนที่ถึงจะเห็นแต่ว่าถ้าไปอยู่ในเครื่องอื่นที่เป็นแบบ Android ครอบเนี่ย บางยี่ห้อเขาก็จะระบุให้คุณเลยหมายถึงว่าไปดูมาจากในแผนที่ให้คุณเลยว่ามัน บ้านเลขที่เท่าไหร่ อยู่แขวงอะไรเขตอะไรอยู่จังหวัดอะไรรหัสไปรษณีย์เท่าไหร่โอ้โหนี่กะส่งของทางไปรษณีย์ไปให้ได้เลยแต่พี่ถ้ามันไม่แม่นยำอย่างนี้ส่งไปก็ผิดบ้านนะพี่เข้าใจเปล่าส่งไปก็ผิดบ้านอ่ะ ก็เนี่ยคือทั้งหมดของการระบุตำแหน่งในภาพต้องบอกเลยว่าไม่แม่นยำอย่างที่คุณคิดถ้าเป็นคนถ่ายภาพทั่วไปไม่ได้คิดจะเอาเป็นพยานหลักฐาน หรือวัตถุพยานอะไร ผมแนะนำว่าเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยนะพี่นะแทนที่เปิดระบุ location นะพี่ไปถ่ายกับป้ายมันดีกว่าป้ายยังไงอ่ะเวลาไปถึงเชียงใหม่พี่ก็ถ่ายป้ายเชียงใหม่ไปถึงจังหวัดเลยพี่ก็ไปถ่ายป้ายจังหวัดเลยคู่ก็คือยืนคู่กับป้ายจังหวัดเขาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ หรือไม่ก็ ไปเที่ยวอุทยานที่ไหน อย่างเช่นไปห้วยขาแข้งอย่างเงี้ยพี่ก็ไปยืนคู่กับป้ายเขานิดนึงว่านี่อุทยานห้วยขาแข้งครับผมอะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายเสร็จปั๊บพี่จะไปถ่ายอะไรก็ถ่ายเต็มที่ในอุทยานถ่ายให้สาแก่ใจ แล้วมันเก็บเป็นคอลเลกชันเอาไว้เป็นโฟลเดอร์เอาไว้แบบนี้เนี่ยนะพี่ก็จะรู้ว่าไอเนี่ยไปถ่ายที่ห้วยขาแข้งนะไปถ่ายวันเดือนปีมันก็ระบุอยู่ในรูปอยู่แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็น <laughs> นะอย่างเช่นไปเที่ยวเชียงใหม่โอ้โหเชียงใหม่มันกว้างเป็นทะเลเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่เวลาพี่ไปถึงร้านไหนพี่ก็ถ่ายร้านเขานิดนึงถ่ายเพื่อป้ายร้านเขาหน่อยนึงไปถ่ายหน้าปากซอยไหนก็ถ่ายเลขซอยเลขชื่อซอยหน่อยนึงจะได้รู้ว่าอ๋อมันอยู่ตรงไหนของโลกอ่ะพี่มาถ่ายอย่างเงี้ยมันคงว่ามันดีกว่าการเปิด location ด้วยซ้ำไป มันชัวร์กว่าเอาง่ายๆเลยนะอันนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆแต่พี่จะทำไม่ทำเรื่องของพี่ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว แต่ เท่าที่ทดสอบการเปิดการระบุตำแหน่ง location ในภาพมันไม่แม่นยำอย่างที่คิดอาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้าง ก็เข้าใจเขาหน่อยนึงนะพี่นะเทคโนโลยีอาจจะยังไปไม่ไกล ความชัดเจน อาจจะต้องรอ 18G หรือ 5G ไม่รู้ <laughs> ก็พี่ก็ลองทดสอบไปเรื่อยๆอ่ะถ้ามันแม่นยำก็พี่ค่อยใช้ก็ได้หรือว่าพี่เอาคร่าวๆก็โอเคแต่แนะนำเอาให้ง่ายๆแล้วพี่ถ่ายกับป้ายมันแน่นอนกว่าประมาณนี้แหละบทสรุป แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ